คุณอยากรู้ไหมอะไรทำให้คุณอยู่ในโลกออนไลน์ได้อย่างมั่นคงรวยและถาวร ความสม่ำเสมอ สุดๆเลยข้อนี้ รู้ไหมข้อนี้ได้มาจากไหน มันตรงกับที่ฟังเมื่อคืนได้มาจาก พี่แม่แก้ว
แม่แก้ว
แม่แก้ว 7เดือน
7 เดือนฉายา7เดือนขายไม่ได้เลย
ฉายา7 เดือนขายไม่ได้เลยแล้วครบ7เดือนเพิ่งขายได้2กล่อง
สองกล่องกริ๊ง
กรี๊ดหนักมากเหมือนตัวเองได้ 20,000 กล่อง 200,000 กล่องแล้วมันตรงกับอาจารย์ที่พูดเมื่อคืนว่า คนส่วนใหญ่ถ้าขาดความอดทนถ้าขาดข้อนี้ไปพวกนี้แพ้ไปปัดมันทิ้งไป
ใช่
ไม่ใช่คู่แข่งของพวกเรา ดีคุณจงยินดีกับเขาเพราะว่าคุณเหลือคู่แข่งน้อยลงนะอันนี้อาจารย์พูดแบบนี้จริงๆนะฮะก็ถามพี่อูนะเมื่อคืนฟังถึงเกือบ 2:00 คือ ชอบมากเพราะมันไปตรงกับแม่แก้ว ครูบอกว่าถ้าอาจารย์คนนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามนุษย์เราอะค่ะขาดความ อะไรมีวินัยขาดความมีวินัยขาดความมั่นใจความมั่นคงอะค่ะขาดสิ่งที่สม่ำเสมออะค่ะยังไงเขาไม่ใช่คู่แข่งเราปัดเขาทิ้งไปเพราะถ้ามีคนแบบนี้มากๆคนที่ไม่ใช่เป็นแบบนี้สำเร็จแน่นอน
ใช่
เพราะไร้คู่แข่ง ดูอย่างแม่แก้ว อันนี้คือนึกถึงแม่แก้วเลยเมื่อคืน7 เดือนแม่ใหญ่
ขายไม่ได้เลย
แล้วหลบสามีโพสไปโพสในครัวไปโพสในซอกหลืบอะพี่ลุง
เมื่อไหร่ที่มีคนทักมาสามีอยู่คือต้องตัดสายทิ้งทันที
ต้องตัดสายทิ้งทันที แล้วเวลาจะโพสอะ
ต้องซ่อนต้องหลบ
ต้องซ่อน
คุณคิดดู คนหลบคนซ่อนขายมาแล้ว 5,000 กล่อง
คนหลบคนซ่อนนะคะ
เดี๋ยว
ไม่
7 เดือนขายไม่ได้เลยแต่ไม่ท้อไปต่อเพราะพี่ลุงก็จะเคยคุยก็จะรู้กับแม่แก้วเนี่ยเราจะรู้ว่าแม่แก้วอ่ะจะแอบสามีทำ
7 เดือน ใช่ ใช่
แม่แก้วเคยมาไลฟ์เรื่องสามีมายื่นใบหย่าให้
ใช่
เพราะไม่เห็นด้วยกับการขายออนไลน์
ใช่
แต่แม่แก้วก็ไม่ได้ท้อแต่ไม่ได้เซ็นนะหมายถึงว่าเล่าให้ฟังว่าเขาเอามาเสนอให้เซ็น
ปริ้นใบมาแล้วด้วยตอนแรกอ่ะใช่ แต่ไม่เซ็น เพื่อที่จะให้เลิกกับ
นะเพื่อที่จะให้เลิกทำนะให้เลิกทำออนไลน์เลิกขายออนไลน์เลิกขายคือไม่ถูกใจเลยแหละ
เลิกขายออนไลน์ ใช่เพราะเขาอยากให้เมียเขาแบบสบายๆไม่อยากให้แม่แก้วมาลำบาก
นะ นะ 7 เดือนขายไม่ได้ใครที่เพิ่งเข้ามานะแชร์แชร์แชร์ออกไปนะคะแชร์ออกไป
จริงจริงเป็นประโยชน์ต่อผู้คน
แล้ววันนี้ถ้าคุณยังขายไม่ได้อะ <coughs> ถ้าคุณยังขายไม่ได้อะอย่าเพิ่งท้อ
อย่าเพิ่งท้อ
นะคะเพราะมันไม่มีอะไรที่สำเร็จได้วันเดียวเพราะฉะนั้นมันยิ่งมาตอกย้ำอ่ะพี่พรว่า
ใช่
ความต่อเนื่องความมีวินัยความสม่ำเสมอไม่ตายอ่ะ
จริงแล้วมันถาวรพี่ลุงมันอยู่ได้ถาวร
หมวยข้าวกี่เดือน 6 เดือน
6 เดือน หมวยข้าว6 เดือนตอนนี้ไม่รู้กี่หมื่นกล่อง
มันหลายคนมาก ขนลุกเกิดอาการขนลุกขนลุกเพราะอะไรขนลุกเพราะ
จริง
การทำอย่างต่อเนื่องอ่ะมันไม่ได้มองกันแค่เดือนมันไม่ได้มองกันแค่วันนะคะเราจะสำเร็จแล้วคนสำเร็จสำเร็จจริงๆหมวยข้าวไม่มีทุนเป็นผลลัพธ์ของคนไม่มีทุนที่6เดือนเพิ่งขายได้
ถึงขายได้แม่แก้ว7 เดือนขายได้ 2 กล่อง
แม่แก้ว 7เดือนขายได้ 2 กล่อง
โพสต์ทุกวันออกมาไลฟ์
โพสต์ทุกวันไม่รู้เลยว่าจุดหมายของฉันคืออะไรรู้แต่ว่าฉันต้องทำไม่ต้องสนอะไรนะคะหน้าที่ฉันคือโพสต์
ปิดเฟซด้วยเพราะว่าสามีไปแอบดูเฟซต้องปิดเฟซไปเปิดใหม่ขึ้นไม่ให้สามี
โพสต์โพสต์โพสต์ ถูกโอ้โห ฟังเรื่องราวเหล่านี้ค่ะแล้วคุณจะรู้ว่าคุณมากี่เดือนคะ
ใช่
นะคะอันนี้พี่พูดเพื่อให้หลายๆคนได้มองเห็นภาพสำหรับคนที่เดือนเดียวขายได้โอเคใช่นั้นก็คือโอเคไปต่อลุยต่อ
อย่าท้อ ใช่ ใช่
แต่อันนี้สำหรับคือคนเราไม่เหมือนกันไงพี่พรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเหมือนพี่ก็ทำมาเป็นปีค่ะกว่าจะมาถึงจุดนี้นะอุ้ยเสียงจะเริ่มดังอีกแล้ว <laughs> ก็ทำมาเป็นปีนะแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่เขาทำต่อเนื่อง
ใช่
นะหลายคนมากนะคะทุกคนสุดเจ๋งนะคะสุด